สิบหกถึงยี่สิบ กันยายน ขายหน่วยเนี่ยนะฮะให้กับนักลงทุนทั่วไป ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทพี่อั้น small lot first
Small lot first
เอามา เอาซะหน่อยขั้นต่ำไปนะครับ แล้วก็ สิบแปดถึงยี่สิบ ขายกับผู้ลงทุนสถาบัน เขาบอกว่าผู้ลงทุนสถาบันเมื่อวานนะ ธนาคารทุกธนาคารก็จองมาแล้วนะมีมีจองมาแล้วท่านปลัดก็พูด
อืม
หนึ่งตุลาคมเริ่มซื้อหุ้นไทยฮะ
อันนี้ท่านท่านปลัดพูดใช่ไหม
ไทม์ไลน์มาแล้ว
ไม่ใช่ปลัดอ้วนพูดนะ <laughs> ท่านปลัดคลังนะ
ปลัดคลัง
ท่านชื่ออะไรนะ
คุณลวรน
เออคุณละวรนนะไม่ใช่ปลัดอ้วนนะทุกท่านอันนี้เรา
เออ
ไม่ได้พิมพ์เองนะนี่
อันนี้เราเอามาจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะ
หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นแต่ว่าดีเดย์ซื้อหุ้นไทยคือหนึ่งตุลา
ขอบคุณข่าวหุ้น หนึ่งตุลานะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็มีเวลาเดือนกันยานี่แหละที่เราจะสะสมเราจะโหลดของ
หนึ่งตุลาแล้ว ฮะ ใช่
ถูกไหม
อืม
อืม
แล้วก็กองนี้จะจดทะเบียนซื้อขายในตลาดด้วย สิบห้า ตุลา
โอ้โฮ
อืม
สบายเลยทีนี้
สบายเลยนะครับ
สบายเลยนั่นหมายความว่าเดือนตุลาเปิดมาเนี่ยถ้าตามที่ท่านปลัดบอก
ฮะ ฮะ
เราจะเห็นสถาบันซื้อ
ครับ
ติดติดกันหลายๆวัน